สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ไปโรงเรียนกันจ้ามื้อนี้ ไปโรงเรียน อากาศข้างนอกก็เริ่มเย็นแน่แล้วจ้า มื้อนี้ข้างนอก 13 องศา อากาศ 13 องศาจ้าพี่น้อง หนาวจ้า หนาวแต่ว่าก็แดด แดดดีขนาด เอ๊ะคิดว่าเดี๋ยวอันบ่ายๆก็คงจะ 20 นี่แหละจ้า 20 21 องศาเนาะ คงต้องใส่แว่นจ้า เพราะว่าขับรถแดดส่องตา มันเหลียวบ่เห็นรถที่คันแล่นสวนมาเนาะ ไปโรงเรียนพี่น้อง <laughs> โอ้ย มื้อนี้นะจ้าเนาะ ตื่นเช้ามากะตั้งนาฬิกาแต่เช้าก็บ่ลุกพี่น้องจ๋า มันเมื่อย บ่เข้าใจว่าเมื่อยอิหยัง ก็บ่ได้เฮ็ดงานเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็แบบว่ามันล้าเนาะ นั่งล้าแหม นั่งเรียนน่ะล่ะมันเมื่อย <laughs> มันบ่คือได้ย่างได้เคยเฮ็ดเนาะ เคยไปเคยมา เคยย่าง เคยแบบ บอกบ่ถูก แต่ว่านั่งอยู่ซื่อๆกลายเป็นเมื่อยง่วงนอน คุยกับน้องที่คนไทยนำกันเนาะ เพิ่นว่าพี่เอ๋ง่วง หนูง่วง เออ พี่ก็ง่วงเหมือนกัน <laughs> มันแบบว่า นั่งไปนั่งมา นั่งโดนน่ะ พี่น้องจ๋า นั่งโดน กลายเป็นเฮาก็แบบว่า ง่วงนอน ง่วงนอนกัน โอ้ ก็จะรอดบ่รอด ลุ้นไปนำกันทุกมื้อพี่น้อง สมองก็บ่ไปนำครู ครูเว้าเรื่องหนึ่งคิดไปอีกเรื่องหนึ่ง บ่เข้าใจเจ้าของคือกันจ้ะ จะพยายามนะจ๊ะ จะพยายามให้ได้ดีที่สุดเนาะ มื้อนี้เนาะจ้ะ เอ๋อยากมาเว้าเรื่องประกันสังคมเนาะ ประกันสังคมของเดนมาร์กเนาะ อันนี้ก็คืออาจจะแคบๆลงมาเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าก็มีน้องคนหนึ่งเพิ่นมาปรึกษาเนาะจ้ะ เพิ่นมีปวดขา ปวดขาแฮง เพิ่นอยากออกจากงานว่างานมันหนัก งานมันหลาย งานเฮ็ดโรงเรียนนี่ล่ะ คือเขาประมูลใหม่ บริษัทใหม่ก็แบบว่าเฮ็ดชั่วโมงให้มันน้อยลง แล้วก็งานท่อเก่าประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ บัดนี้เอ๋จะมาแนะนำ อันนี้แนะนำกลางๆเลยจ้ะ ของสำหรับคนไทยที่อยู่ในเดนมาร์กเนาะ อันนี้เป็นที่เอ๋ไปอบรมมาเนาะจ้ะ สิประมาณนี้จ้ะ เพราะว่ามันหลายปีแล้วตอนเอ๋ไปอบรม แต่ว่าเฮาต้องเบิ่งก่อนว่าบริษัทที่เฮาเฮ็ดงาน ขึ้นตรงกับประกันสังคมอิหยัง ข้อที่ 1 ขึ้นตรงกับประกันสังคมโตใดเนาะจ้ะ เพราะว่าประกันสังคมมันมีหลาย มันมีหลายมากๆ เลย ส่วนบริษัทที่เอเฮ็ดนั่น คือมันตรงกันกับประกันสังคมที่เอเฮ็ดพอดี บัดนี้เขาก็คือแนะนำว่า ถ้าป่วยหรือลาออก คือมันก็มีหลายกรณีเนาะจ้ะ จั่งกรณีเฮาอยากลาออก เอาเว้าเรื่องลาออกก่อน การลาออกเนาะจ้ะ เพราะว่าเฮาบ่สำบายแล้วเฮาจะลาออก แต่เฮาอะเป็นพนักงานประจำ อันนี้คือเฮาเป็นพนักงานประจำ กะยื่นใบลาออก สมมุติว่ายื่นใบลาออกมื้อนี้ มื้อนี้วันที่เท่าใด มื้อนี้สมมุติว่ายื่นใบลาออกวันที่ 1 สมมุติว่ายื่นใบลาออกวันที่ 1 คือยื่นกระดาษให้หัวหน้าวันที่ 1 เขียนลงชื่อวันที่ 1 ฉันสิลาออก แต่ว่าเจ้าของ สมมุติว่าเอจะลาออก เอมีงานประจำ เอได้งานประจำ เอจะลาออก เอต้องยื่นกระดาษก่อนมื้อเอออกน่ะเดือนหนึ่ง เพราะฉะนั้นเอยื่นกระดาษวันที่ 1 เอต้องเฮ็ดงานให้เพิ่นเดือนหนึ่ง หรือถ้าเพิ่นมีคนมาแทนเฮาก่อน เฮาก็ออกได้ เฮาก็จะได้เงินเดือนฮอดแค่มื้อนั้น มื้อที่เฮาเฮ็ดงาน บ่แม่นได้เต็มเดือน เพราะฉะนั้น ก็คือแบบว่ามันต้องคุยกับตัวแทนของแต่ละบริษัท ตัวแทนแต่ละบริษัทมันก็บ่คือกัน เพราะฉะนั้นการที่อยู่ซื่อๆ สิลาออกจั่งซี้ เฮาต้องรู้แล้วว่าเฮาสิไปเฮ็ดอิหยังเดือนนั้นทั้งเดือนน่ะ เฮาต้องเฮ็ดงานให้เขาก่อน นอกจากเสียว่า นอกจากเขาจะมีคนงานใหม่เข้ามาเสียบ เฮาก็ถึงจะออกได้เลย อันนี้ต้องทำความเข้าใจ บ่รู้ว่าเออธิบายเพื่อนๆ จะเข้าใจบ่ แต่บัดนี้อีกกรณีหนึ่ง อีกกรณีหนึ่ง มันคนละอย่างเนาะจ้ะเนาะ มันคนละอย่างเนาะ อีกกรณีหนึ่ง ถ้าเฮาป่วย เฮาก็ลาป่วยเนาะจ้ะ การที่บุคคลคนหนึ่ง สมมุติว่าเอลาป่วย เอป่วยเนาะ สมมุติว่าเอเป็น จะผ่าตัด หรือว่าเอไข้ก็ได้ เอไข้ดีกว่า เอไข้ เอไข้ แล้วบัดนี้เอเฮ็ดงานสามจ็อบ เอเฮ็ดงานสามจ็อบ สามบริษัท สามบริษัทเด้นี่ บ่คือกันเด้ อันนี้คือตัวอย่างเนาะจ้ะ เฮ็ดงานสามบริษัท แล้วเอสิป่วยบริษัทเดียวบ่ได้ เอสิป่วยเฉพาะงานตอนตี 3 มาฮอด 8 โมงเช้า อันเดียว แล้วยามมื้อแลงเอไปเฮ็ดงานปกติ เอเฮ็ดบ่ได้ มื้อนั้นเจ้าต้องหยุดเลยสามบริษัทจ้า เจ้าเฮ็ดงานสามบริษัท หรือสองบริษัทก็แล้วแต่ เพราะว่าอันนี้คือเว้าสู่ฟัง สำหรับคนเฮ็ดงานเดียวก็คือเจ้าป่วยก็คือเจ้าก็บ่ต้องมาเฮ็ดงานนั่นแหละ ก็ถูกแล้ว แต่ว่าบัดนี้สำหรับบางคน ที่อาจจะลาได้บริษัทเดียว อีกสองบริษัทเจ้าลาบ่ได้ เจ้าบ่ต้องไปสนใจ ถ้าเจ้าป่วยก็คือเจ้าป่วย บ่แม่นว่าเจ้าป่วยเขาบ่มีคนข้อยก็ต้องไป บ่แม่น บ่ได้ ถ้าเจ้าป่วย เจ้าสิป่วยบริษัท ก ไก่ แล้วเจ้าสิไปเฮ็ดบริษัท ข ไข่กับ ค ควายบ่ได้ เพราะฉะนั้น ถ้าการที่เจ้าจะลาป่วย เจ้าสิลาป่วยบริษัทเดียว แต่อีกสองบริษัทเจ้าสิไปเฮ็ดงานปกติแบบนี้ แบบนี้ถ้าเขาจับได้ เจ้าถูกปรับเด้อจ้า ถูกปรับ เป็นเงินหลายอยู่เด้ ถูกปรับ แล้วก็มีประวัติพร้อม มีประวัติ คล้ายๆ กับว่ามีประวัติน่ะ มันจะมีประวัติขึ้นในฐานข้อมูลเจ้าเลย ก็บ่รู้ว่าประวัติจะอยู่จักปี อันนี้เอบ่รู้ แต่ว่าเอรู้ว่าเคยมีเพื่อนโดนมาแล้ว คือแบบว่าคล้ายๆ กับว่ามีปัญหา เว้ากับหัวหน้าบ่รู้เรื่อง แล้วบัดนี้บ่ไปเฮ็ดงาน บ่ไปเลย ลาออกเลยจ้า แล้วก็แบบว่าบ่ไปเลย บ่ไปเลย เขียนใบลาออกแล้วก็บ่มาเลย คือเขาก็บอกแหละว่าเธอต้องมาเฮ็ดให้ฉันก่อน กลายเป็นเหมือนกับว่าเข้าใจว่าเขาบังคับให้เจ้าของไปเฮ็ด แต่จริงๆ บ่แม่น มันเป็นเขาบังคับเนาะจ้ะเนาะ หมายถึงว่าสมมุติว่าบริษัททำความสะอาด เจ้าบ่ไปเฮ็ดงานให้เขา เพราะว่าเจ้าเข้าใจผิดว่าเจ้าลาออกแล้ว แต่เขาให้เจ้าไปเฮ็ด 14 มื้อ สมมุติเนาะ แล้วแต่การเฮ็ดสัญญากัน บางบริษัทก็ ถ้าเจ้าไปเป็นเอารูทแค่ 6 เดือน แล้วเจ้าจะลาออก ถ้าเจ้ารับงานไว้แล้ว 14 มื้อ เจ้าก็ต้องไปแทนเขา ไปเฮ็ดให้เขา 14 มื้อ แต่บ่แม่นว่าไปเฮ็ดให้ฟรี หมายถึงเจ้าก็ได้เงินนั่นล่ะ แต่เพียงแต่ว่ากฎหมายมันมาแบบนี้ กฎแต่ละ เออยากบอกว่ากฎแต่ละบริษัทกับการสัญญากับบริษัทที่เฮาเฮ็ดงานกับบริษัทประกันสังคม มันบ่คือกัน แต่ละอันบ่คือกัน เพราะฉะนั้นเอจะอธิบายบ่ได้ว่าหม่องที่เอเฮ็ดกับบริษัทที่เอเฮ็ดประกัน เขาคุยกันเรื่อง เขามีอันสัญญาอิหยังต่อกันจั่งซี้ เออธิบายบ่ได้หมด เพราะว่าเอจะเข้าใจเฉพาะบริษัทที่เอเฮ็ดกับบริษัทประกันสังคมที่เอเฮ็ดกับบริษัทที่เอเฮ็ดงานนำ ประมาณเนี้ย เอเข้าใจ เออธิบายได้ แต่ว่าก็บ่ได้แม่นว่าเออธิบายได้หมด 100 เปอร์เซ็นต์ แต่เพียงว่าเอเข้าใจในระดับหนึ่ง คือถ้ามีปัญหาเอก็สามารถซอยได้ แล้วก็สิหาคำตอบให้ได้ ถ้าว่าประกันสังคมมันใช้ตัวเดียวกัน แต่บัดนี้ประกันสังคมที่เอเฮ็ดกับประกันสังคมที่เพื่อนๆ เฮ็ดอาจจะบ่คือกัน เพราะฉะนั้นเอแนะนำว่าการที่จะปรึกษาอิหยังทุกอย่าง ให้เดินตรงหาตัวแทนประกันสังคมของแต่ละบริษัท มันต้องมีแหละ สมมุติว่าบริษัทเรือ เมื่อก่อนตอนเอเฮ็ดเรือ เอก็จะได้เป็นตัวแทนของเขาอยู่ 2 ปี แต่เอเป็นอยู่ประมาณปีครึ่ง พอดีเอจะออกมาเรียนนี่ล่ะ เอออกจากประกัน เอออกจากเรือมา เอจะมาเรียน ขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ สวัสดีจ้า